สำนักพิมพ์คิดดีและสำนักพิมพ์ ThinkGood เป็นธุรกิจภายใต้การดำเนินงาน บริษัท พี อาร์ Publishing จำกัด ที่ก่อตั้งเมื่อวันที่ สาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ภายใต้การนำของคุณพรหมมาศ ชายสิงห์ บรรณาธิการบริหาร ด้วยปณิธานที่ว่า ผลิตสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยปัญญา
เดิมทีเนี่ยผมทำธุรกิจโรงพิมพ์อยู่นะฮะ ก็ทำมาประมาณสิบกว่าปีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลย ต้องการต่อยอดธุรกิจก็เลยมาลงตัวที่ธุรกิจสำนักพิมพ์ธุรกิจสำนักพิมพ์เองเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจองค์ความรู้เป็นธุรกิจที่ให้ความรู้คน มันเสริมปัญญาเสริมการเรียนรู้ก็เลยมองว่า ธุรกิจนี้น่าจะตอบโจทย์ก็เลยคุยกันในทีมงานนะฮะก็เลยก่อตั้งธุรกิจตรงนี้ขึ้นมาเริ่มแรกในในส่วนที่เราผลิตหนังสือเนี่ย เราเริ่มจากหนังสือในส่วนของการประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเริ่มจากการที่ผมเองผมเป็นคนเขียนหนังสือเองนะฮะก็เลยอยากจะแบ่งปันในส่วนของมุมมองการประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ที่ที่ผมมองว่าถ้าเราทำหนังสือแนว แนวแนวให้กำลังใจหรือแนวสร้างสร้างแรงบันดาลใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันน่าจะทำให้คน คนสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นนะฮะก็เลยก็เลยเป็นหนังสือการสร้างแรงบันดาลใจให้ให้สู่ความสำเร็จนะครับคือหนังสือทุกเล่มในตอนแรกๆนะฮะก็พยายามที่จะเอาหนังสือเป็นเป็นในแนวที่ว่าเป็นผู้รู้หรือคนที่ประสบความสำเร็จ มาเขียนนะครับมาบอกเล่าให้คนอ่านเพราะผมเชื่อว่า ในส่วนของข้อมูลหรือความรู้ของคนที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ยมันน่าจะทำให้ คนอ่านได้รับข้อเท็จจริงหรือได้รับจากประสบการณ์จริงเขาแล้วสามารถไปปรับใช้ได้นะครับ
เพราะเราเชื่อว่าจินตนาการทำให้เกิดการเรียนรู้ และการเรียนรู้ทำให้เกิดการพัฒนาในทุกๆด้าน เราจึงมุ่งมั่นตั้งใจทำหนังสือดีๆ ให้คุณอ่านด้วยใจ หนังสือที่ทางสำนักพิมพ์คิดดี และสำนักพิมพ์ ThinkGood ผลิตนั้นเป็นหนังสือหลากหลายหมวด ไม่ว่าจะเป็นหมวดจิตวิทยาพัฒนาตนเอง บริหารลงทุน ธรรมะ ความเชื่อ สุขภาพสมุนไพร หรือการเรียนรู้แต่หนังสือหมวดที่ได้รับการตอบรับจากผู้อ่านเป็นอย่างโดดเด่น ก็คือหนังสือหมวดจิตวิทยา พัฒนาตนเอง บริหารลงทุน ธรรมะ และความเชื่อ ซึ่งเห็นได้จากการติดอันดับขายดีของร้านหนังสือต่างๆ
รูปแบบสำนักพิมพ์เราปัจจุบันเนี่ยเราผลิตหนังสือทุกแนวนะครับเพราะว่า เราเชื่อว่า มันเป็นความรู้ทุกๆแนวอยู่แล้วนะครับ แต่จุดแข็งเราเองเนี่ยเป็นหนังสือหมวด จิตวิทยาพัฒนาตัวเอง การสร้างความสำเร็จให้ชีวิต แล้วก็การบริหารการลงทุนนะครับ ปัจจุบันเราเน้นหนังสือกลุ่มพวกนี้มากขึ้นนะฮะ หนังสือทุกเล่มที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยเราได้รับเกียรติจากผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์จริง มันทำให้ผมเชื่อว่าหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ของแต่ละคน ซึ่งเชื่อว่าถ้าคุณไปอ่านแล้วก็รับรู้เนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ ทุกๆคนที่อ่านได้นะครับ
สำนักพิมพ์คิดดี เป็นสำนักพิมพ์ที่เน้นออกหนังสือในหมวดจิตวิทยา และมีกลุ่มลูกค้าที่คอยติดตามผลงานอย่างต่อเนื่อง โดดเด่นด้วยสไตล์ของเนื้อหาที่นำเสนอ แง่มุมความคิด การลงมือทำจนประสบความสำเร็จ ในซีรีส์จากศูนย์สู่ล้าน เป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดความสำเร็จของคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เรื่องราวของคนที่เกิดมาชีวิตมีความไม่พร้อม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวล้มละลายตั้งแต่ยังเด็ก เป็นเด็กยากจน ไม่มีโอกาสได้เรียน เคยเป็นเด็กเกเร ไม่สนใจเอาดี หรือเคยโดนโกงเงินจำนวนมาก แต่สุดท้าย พวกเขาเหล่านี้สามารถสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองได้ จากคนจน หลายคนกลายเป็นเศรษฐี นำเสนอเรื่องราวโดยใช้แง่คิดวิธีลงมือทำของแต่ละคน เป็นตัวนำเสนอหลักเดินเรื่อง โดยเรื่องราวชีวิตของแต่ละคน อาจกล่าวได้ว่าเป็นสำนักพิมพ์แรกที่ออกหนังสือแนวทางนี้ในประเทศไทย หนังสือขายดีสำนักพิมพ์คิดดี เช่น ร้อยคนคิด สิบคนทำ หนึ่งคนสำเร็จ ร้อยรู้หรือจะสู้ลงมือทำ เปิดตัวตน เปิดความคิด ปิดความล้มเหลว ความลับอยู่ในหัว รวยด้วยเงินกูไม่ต้องกู้เงินใคร เสียแค่หมื่นได้คืนเป็นล้าน จากทุนน้อยสู่ร้อยล้านเป็นต้น สำนักพิมพ์ THINKGOOD เป็นสำนักพิมพ์ที่ผลิตหนังสือทุกแนว ที่โดดเด่นได้แก่หมวดหนังสือธรรมะ และการบริหารลงทุน ซึ่งหนังสือธรรมะของสำนักพิมพ์ THINKGOOD เป็นหนังสือที่เราไม่ได้มุ่งเน้นไปที่พระสงฆ์เพียงอย่างเดียว แต่เรายังให้ความสำคัญไปยังบุคคล ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนที่ไม่ศรัทธาในศาสนาเลย ไม่เคยไหว้พระ สวดมนต์ ไม่เคยเห็นความสำคัญของการมีธรรมะ แต่วันหนึ่งก็ได้พบจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ได้รู้ซึ้งในธรรมะ และกลายเป็นบุคคลที่ปวารณาตัวให้กับการเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างจริงจัง เช่นหนังสือจากนักโทษสู่นักธรรมค่ะ หนังสือในหมวดธรรมะที่เป็นหนังสือขายดี เช่นจากนักโทษสู่นักธรรม เก้าสิบเก้า พระเหรียญมหาเศรษฐีเงินล้านเล่มหนึ่งและสอง พระเครื่องเกจิอาจารย์ดังห้าภาค พระใหม่หน้าเก็บเกจิอาจารย์ดังแห่งยุค ปาฏิหาริย์มงคลหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ บารมีสามสิบทัศหลวงพ่อรักอนาลโย เป็นต้น หนังสืออีกหมวดที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีอย่างเกินคาดหมายจากผู้อ่าน ได้แก่หมวดบริหารลงทุนและหุ้น ซึ่งเรามีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครก็คือ บุคคลที่มาถ่ายทอดเรื่องราวนั้นเป็นระดับผู้บริหาร เศรษฐีระดับประเทศ เป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับจากคนในวงการแล้วว่าเก่งจริง หรือไม่ก็เป็นบุคคลที่มีแนวทางในการลงทุนของตัวอย่างชัดเจน ไม่ซ้ำใคร มีความโดดเด่นระดับต้นๆในด้านนั้นอย่างแท้จริง เช่นหนังสือลงทุนสไตล์วิชัยทองแตง หรือหนังสือภารกิจพิชิตหุ้น Turn Around ร้อยเล่ห์กลโกงเจ้ามือหุ้น และเรายังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับความไว้วางใจจากบุคคลผู้ประสบความสำเร็จในแวดวงการลงทุน ให้เราเป็นผู้จัดทำหนังสือ เพื่อใช้เป็นตัวแทนในการส่งมอบความรู้ให้แก่อีกหลายๆคนที่ต้องการศึกษา แล้วนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง นอกจากนี้ สำนักพิมพ์ ThinkGood ยังมีหนังสือขายดีในหมวดสุขภาพสมุนไพรอีกด้วย เช่น ฮาวานงอก ครอบจักรวาล ว่านมหัศจรรย์ เจียวกู่หลาน สมุนไพรอมตะต้านมะเร็ง มหัศจรรย์สมุนไพรใบย่านาง เป็นต้น
คือเราสร้างสำนักพิมพ์มานะครับเราเรามองว่า เราอยากให้สำนักพิมพ์เนี่ยเป็นแหล่งความรู้เป็นแหล่งของการเรียนรู้นะครับจากคนที่ประสบความสำเร็จมาแบ่งปันให้ให้คนที่อยากจะประสบความสำเร็จนะครับเป็นชุมชนโดยผ่านเป็นลักษณะของเป็น Facebook เป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นเครือข่ายที่สามารถที่จะมาจอยกันได้นะครับปัจจุบันนี้นะฮะเราแบ่งปันในส่วนของความรู้สู่สังคมนะฮะโดยผ่านทางกิจกรรมนะฮะยกตัวอย่างเช่นก็คงเป็นกิจกรรมสัมมนา เสวนาต่างๆซึ่งจัดฟรีนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราหนังสือในส่วนที่เป็นองค์ความรู้ในส่วนต่างๆที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับในแต่ละคนในแต่ละกลุ่มเนี่ยเราก็ไปบริจาคหรือไปร่วมกับองค์กรหน่วยงานต่างๆนะฮะก็เป็นบริจาคฟรีนะครับ สิ่งที่สำนักพิมพ์คาดหวังมากที่สุดคือเป็นในเรื่องของความรู้ที่ได้รับจากการหนังสือที่เราผลิตนะฮะเพราะว่าความรู้เนี่ยมันสามารถที่จะ ก่อให้เกิดปัญญาก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างเงินได้มากขึ้นผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะ พัฒนาตัวเองทำตัวเองให้ให้เก่ง ให้มีความมั่นคงในในอาชีพในรายได้ในอนาคตแน่นอนครับ
ร่วมติดตามผลงานของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิด ขีด ดี ดี ดอท คอม หรือทาง Facebook สำนักพิมพ์ ThinkGood และสำนักพิมพ์คิดดี พบหนังสือในหมวดต่างๆของเราได้ที่ร้าน ซี เอ็ด Book Center ร้านนายอิน บี ทู เอส Booksmile และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป